สวัสดีครับเพื่อนครับสวัสดีครับคุณโนครับวันนี้คุณธีระก็
สวัสดีเช้าวันจันทร์
หยุด
ไปทำหน้าที่พ่อบ้าน
นะครับ
พาภรรยากับลูกไป
โอ้โห
ไปต่างจังหวัดกลับบ้านของภรรยา
นี่นะครับ นี่แหละครับข้อดีของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ใช่ฮะ
ทำให้ครอบครัวก็อบอุ่นเป็นสุขและก็สมบูรณ์
ตอนนี้คงอยู่ระยองฮะ
โอ้โหนะครับระยองนี่คนก็หนาแน่นมากเพราะแหล่งท่องเที่ยวเยอะเหลือเกินเอาละครับนี่ก็ใกล้ปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้วนะครับคุณอกครับ
ใช่ ครับ
นี่แหละครับหลายพื้นที่หลายจังหวัดทั่วประเทศไทยก็เตรียมขับเคลื่อนเดินหน้าโครงการใหม่ๆดีๆเพื่อจะรับปีใหม่แล้วก็ปีหน้านี่สำคัญยิ่งนะครับเป็นปีสู่ประชาคมอาเซียนของสิบชาติ
อืม อืม
ในภูมิภาคนี้ด้วย
อืม
อย่างเช่นที่ผมบอกนะครับจังหวัดกระบี่นะครับที่ผมไปมาล่าสุดเนี่ยก็เตรียมการขับเคลื่อนเดินหน้าสู่ความเป็นกระบี่พรีเมียม
ครับ โอ้โห
หมายความว่าจะพัฒนาคุณภาพในทุกๆด้านของกระบี่เนี่ยให้ดีเยี่ยมดีเลิศในเวทีโลกเลยนะครับ
เออ
รวมถึงเรื่องอารยสถาปัตย์ friendly design ด้วย
อืม
จะเป็นอย่างไรกระบี่พรีเมียมอาเชิญชมก่อนนะครับ
ฉันคิดถึงปักใต
กระบี่ยุคใหม่นี่แบบนี้เลยใช่ไหม้ผู้ว่าครับที่บอกว่ากระบี่พรีเมียมนะครับ
ใช่ตรงเนี้ย เนี่ยพรีเมียมตรงของเรามีพรีเมียมหลายที่เลยนะที่นี่ก็เป็นที่หนึ่ง
ฉันคิดถึงปักใต้ที่ภาคภูมิใจในดิน
แยกไม่ออกระหว่างผู้ว่ากับฉันตอนเนี้ย
ใต้วันนี้ยังมีแม่
ไปหาปลาทำประมงอยู่ป่ะครับ
เพื่อนพี่น้องก็ยังเฝ้ารอปักใต้เราหนอยัง
ในเรื่องของการสร้างอารยสถาปัตย์ที่นี่นั้น เราพร้อมที่ทุกคนนั้นสามารถเข้าถึงได้ วันนี้ท่านมาที่อินทรีไม้มหาดหรือยัง
ดูได้แลได้ดูละนางลุงบนจอ คิดถึงเกหู
กระบี่พรีเมียม
ได้
เมืองไทย
ดูละนางลุงบนจอ
เมืองอารยสถาปัตย์เย
น้อยเจ้าก็ลอยละลอง
้
นางนวลเจ้าก็บินเวียนวนบินลาคืนคอนกลับปักใต้บ้านเรา ต้นยางยังยาวเสียดสูงผู้คนก็มุ่งแต่ตัดยางกรีดยาง
ด้วยหลัก friendly design
คนใต้ละอดทน
อารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลนะครับ
ขยันชีวิตทุก
แช่น้ำพุร้อนเค็มมาผ่อนคลายนะครับ
ก็อยู่กัน
คนชราอายุเก้าสิบมันอาบที่นี่เป็นประจำแล้วมาว่าสุขภาพแข็งแรงครับ
คนใต้ละชอบการศึกษา คนใต้ละชอบการศึกษาใครร้ายมาเขารู้ทัน ฉันยังคิดถึงเธออยากเจอเจอและพบเธองามตา ฉันยังคิดถึงเธออยากเจอเจอและพบเธองามตา
จุดนี้เราเรียกอุโมงค์โกงกาง
อูงาน้องจงรอคอยท่า สัญญาด้วยความผูกพันอีกไม่นานจะมาชื่นชม
นี่ก็คือหนึ่งในอาชีพของชาวแหลมสักนะครับ อันนี้เป็น สาหร่ายพวงองุ่น
หรือเขาตะปูที่แหลมสักอยู่ในมือผมแล้วตรงนี้นะครับ
ต้นยางยังยาวเสียดสูงผู้คนก็มุ่งแต่ตัดยางกรีดยาง คนใต้อดทนขยันชีวิต
แม่นั่นแหละครับบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นบรรยากาศแห่งความสุขของประชาชนทุกหมู่เหล่า
นี่ อืม
ที่จังหวัดกระบี่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่คุณพินิจบุญเลิศแล้วก็รวมถึงนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่คุณกีรติศักดิ์ภูเก้าล้วนที่เห็นผมนี่นะครับเป็นนายกเมืองมาเจ็ดสมัยนะครับไม่ธรรมดานะครับ
อืม
แล้วก็ขับเคลื่อนพัฒนาส่งเสริมสิ่งที่ดีงามของเมืองกระบี่มาอย่างต่อเนื่องล่าสุดที่เคยเป็นข่าว ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์อยู่หลายวันเหมือนกันเลยครับ
ครับ
เรื่องไม้มหาดอายุร้อยกว่าปีนะครับ
อืมอ๋อ
ท่านนายกกีรติศักดิ์ก็แปลวิกฤตเป็นโอกาสมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับ
อืม ๆ เออ
ริมแม่น้ำเมืองกระบี่ที่เห็นเขาขนาบน้ำนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้แขกไปใครมาก็ต้องมาแวะเวียนมาถ่ายรูปมา action ตรงนี้แหละครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์อีกมุมหนึ่งนี่แหละครับก็เรียกว่าอินทรีไม้มหาดนะครับก็อินทรีนี่ก็มีอยู่แถวๆเมืองกระบี่แล้วก็หลายจังหวัดในภาคใต้ด้วยนะครับก็ส่องแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์แม้ตอนนี้คุณชัดอุบลจินดานี่ แขกไปใครมาก็ต้องมาเจอมาเจอครับแม้ว่าจะโด่งดังระดับโลกนะครับสร้างคุณงามความดีชื่อเสียงที่ยิ่งใหญ่กับประเทศชาติชาวไทยแต่ก็ยังใช้ชีวิตสมถะเรียบง่ายเหมือนเดิมครับเสียดายนี่คือตรงไปโกนเขาออกซะนี่แหละครับ <laughs> คุณหนอครับบอกว่าอย่าเพิ่งโกนอย่าเพิ่งโกนคงออกสื่อบ่อยนะครับ
กลัวไม่หล่อ
กลัวไม่หล่อฮะแต่ก็ยังหล่อเหมือนนะฮะแต่ว่าละแม่เราอยากให้ไว้เขาดูแบบ
ไม่เป็นไร แค่แก
บ้านๆดีครับ
แกอยากจะให้ดูสุภาพใช่ไหม
เออใช่ถูกต้องถูกต้อง นี่นะครับท่านผู้ว่าก็เลยพาคุณชัดเนี่ยมาต้อนรับคณะของเรานะครับแล้วก็พาเที่ยวชมดูการสร้างทำเมืองกระบี่ที่ผู้ว่าวางเป้าหมายยุทธศาสตร์ในปีหน้านี้ว่าจะนำไปสู่ความเป็นกระบี่พรีเมียมคือกระบี่ที่มีคุณภาพดีเยี่ยมในทุกๆด้านเหตุเพราะว่ากระบี่ตั้งแต่อดีตโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกนะครับ
ครับ
ถ้ามองถึงในแง่ของตัวเลขรายได้เฉพาะธุรกิจการท่องเที่ยวของกระบี่อย่างเดียวเนี่ยติดอันดับ top five ของประเทศไทย
อืม
หนึ่งในห้านะครับ ก็มีเชียงใหม่ภูเก็ตกรุงเทพนี่นะครับแล้วก็มีกระบี่นะครับ
อ๋อ
รายได้ต่อปีแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยกว่าแสนล้านบาทนะครับดังนั้น
อื้อฮือ
สำคัญจำเป็นอย่างยิ่งที่กระบี่เนี่ยจะต้องยกระดับปรับคุณภาพมาตรฐานให้ดีขึ้นดีขึ้น โดยเฉพาะการดูแล รักษาทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล
เออ
เกาะแก่งโขดหินต่างๆเนี่ยสวยงามระดับโลกจริงๆนะครับหลายคนยกให้กระบี่เนี่ยเป็น top five ทะเลสวยที่สุดในโลกด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับซึ่งผมไปเห็นไปเยือนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความภาคภูมิใจเหลือเกินที่เกิดมา เป็นลูกหลานชาวไทยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยอุดมสมบูรณ์ยิ่งใหญ่เหลือเกินนี่นะฮะแม้แต่ทางม้าลายนี่ม้าลายจริงๆนะครับ <laughs> นี่ยังแซวท่านนายกกีติศักดิ์บอกว่าเนี่ย อ๋อมิน่ากระบี่นี่เมืองรถติดมากนะเพราะคนแวะถ่ายรูปกับม้าลายนี่นะครับ <laughs> ทางม้าลายก็คือกระบี่เนี่ยนอกจากจะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับทางผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ยังปรารถนาส่งเสริมให้กระบี่เนี่ยเป็นเมืองอาร์ตด้วยนะครับ คือเป็นเมืองศิลปะ
เออ ใช่ครับ
อันนี้หายากนะครับประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
เราก็มักจะมองข้ามเรื่องของอาร์ตเรื่องของศิลปะไงฮะคุณหนูครับทั้งทั้งที่ศิลปะเนี่ยคือเครื่องจรรโลงใจให้ไฟดีงามนะฮะ
อืมหอศิลป์อันดามันเนี่ย
อย่างที่ท่านอาจารย์อ่านี่มีหอศิลป์เลยนะฮะ
เออ
มีไม่กี่จังหวัดเผลอๆจะมีจังหวัดเดียวนะครับประเทศไทยณขณะนี้นะครับ
อืม
นอกจากกรุงเทพนะครับที่มีหอศิลป์ประจำเมืองนะครับ หมายความว่าไม่ใช่เป็นพิพิธภัณฑ์โบราณนะครับคุณหนูครับ
ครับ
เป็นหอศิลปกรรมร่วมสมัยไงฮะเชิญศิลปินมาสร้างสรรค์ศิลปกรรมต่างๆทั้งจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ฝากผลงานไว้ที่หอศิลป์ของจังหวัดนะครับ
อืม
และที่นี่เนี่ยไม่เฉพาะศิลปินรุ่นใหม่ๆนะครับรุ่นเก่าเก่าเก่าระดับชาติระดับโลกเนี่ยอย่างเช่นอาจารย์ถวัลย์ดัชนี ก็มอบผลงานศิลปะเอาไว้ให้หอศิลป์ที่นี่อย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ ครับ
อาจารย์กมลทัศนานชาลีอาจารย์เขียนยิ้มสิริระดับปรมาจารย์ซือแป๋ของวงการศิลปะไทยนะครับ
ครับ ครับ
ท่านก็มารวบรวมไว้ที่นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้นำจังหวัดและผู้นำเมืองอีกครั้งหนึ่งเรื่องของการพัฒนาเมืองกระบี่พรีเมียมสู่ความเป็นเมือง Friendly Design City เมืองต้นแบบอารยสถาปัตย์ที่ทุกคนเข้าถึงเที่ยวได้สะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมครับ
ครับจังหวัดกระบี่ในขณะนี้กำลังทะยานการเป็นกระบี่ global city เป็นเมืองของโลก ถ้านึกถึงประเทศไทยต้องนึกถึงกระบี่ ในขณะนี้ทุกอย่างของกระบี่นั้น Luxury เป็นกระบี่พรีเมียม ทุกอย่างพรีเมียม คุณภาพชีวิตเป็น Q City ที่มีพรีเมียม และมีรสนิยมทางศิลปะวัฒนธรรม มี museum เป็นของตัวเอง เป็นจังหวัดแรกของเมืองไทยที่สามารถมี museum ที่มีภาพวาดมีศิลปะมาจากทั่วโลก สามารถจะให้คนที่เป็นผู้สูงอายุเด็กอ่อน แล้วก็ผู้คนที่พิการนั้นสามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้ เราจะออกแบบเพื่อให้ลิงก์ทั้งหมดเพื่อเป็นส่วนที่สามารถท่องเที่ยวสำหรับคนพิการคนเด็กอ่อน และคนผู้สูงอายุได้ครับ
เพราะฉะนั้นเมืองนี้นั้นท่ามกลางของนักท่องเที่ยวที่มาเขาคิดถึงธรรมชาติบอกคิดถึงกระบี่แต่อีกด้านหนึ่งในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนั้นท่านต้องคิดถึงกระบี่เช่นเดียวกันครับวันนี้ในเรื่องของการสร้างอารยสถาปัตย์ที่นี่นั้นเราพร้อมที่ทุกคนนั้นสามารถเข้าถึงได้วันนี้ท่านมาที่อินทรีไม้มหาดหรือยังถ้าท่านยังนั้นถือว่า ท่านยังไม่ได้เข้าถึงอารยกระบี่พรีเมียม
กระบี่พรีเมียม
พรีเมียม
เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์
เมืองอารยสถาปัตย์
เย้
นั่นแหละครับวันนี้ท่านไปกระบี่หรือยัง
นี่ ครับ
ปีหน้ากระบี่พรีเมียมและก็จังหวัดต่างๆอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดก็ถ้ามีอะไรดีๆแบบนี้นะครับส่งข่าวมาผมก็จะไปลงพื้นที่มาถ่ายทำนำเสนอให้กับประชาชนคนไทยทั้งเจ็ดสิบล้านคนทั่วโลกได้ชมได้ติดตามครับคุณโอครับ
อืม อ่า อ่าผ่านทางรายการนี้นะฮะเอาละครับเช้านี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ